ทำไม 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 พี่ตำรวจครับ รีบมาเลยนะครับ รถเลี้ยวเข้ามาครับ อยู่ในเลนผม แล้วรถคันนี้เขาปาดเข้ามา แล้วผมไม่ให้เขาเข้า เพราะว่าคันอื่นเขาก็ต่อต่อกันมาทั้งนั้น ผมก็เลยขับในเลนผม แล้วทีเนี้ยเขาวิ่งลงจากรถมาทุบกระจกผม แล้วขับรถจะชนผม ผมก็กลัว แล้วเนี่ยชนท้ายผมอะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ชนท้ายผม
อืม แล้วหลังจากนั้นเป็น
หลังจากนั้นเขาก็ลงมาจะทำร้ายผมอีก พอดีพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ช่วยผมห้ามไว้ ผมก็เลยรอด
อืม อืม โอเค
ก็ขอความเห็นใจด้วยครับผม เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แย่มากครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย
ถ่ายอยู่ ถอยชนอีก ตึ้ม
นั่น เอาเลย
เอาเข้าไป ไปไม่ได้แล้วติด เรียบร้อย
จบ